ปอท.บุกจับเจ้าของเพจรถซิ่ง แฝงโฆษณาเว็บพนันออนไลน์ พลตำรวจตรีอาทิตย์พงศ์ศิวาภัย ผู้บังคับการปอท.พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 3 ร่วมกันจับกุมนางสาวนา อายุ 26 ปี ฐานความผิดโฆษณา ชักชวนเล่นพนันออนไลน์ โดยจับกุมตัวได้ที่บ้านพักในพื้นที่ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจปอท.ตรวจสอบพบเพจ Facebook เป็นเพจเกี่ยวกับรถซิ่ง ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 1 ล้านคน มีการแฝงโฆษณาเว็บพนันออนไลน์ไปในคอนเทนต์ที่มีการเผยแพร่ ซึ่งสืบสวนขยายผลรู้ตัวเจ้าของเพจดังกล่าว คือนางสาวนา ก่อนที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน ขออำนาจศาลเข้าตรวจค้นบ้านพัก เบื้องต้นพบอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำความผิดเป็นโทรศัพท์มือถือ 2 เครื่อง สมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร 1 เล่ม จึงทำการตรวจยึดไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบสวน ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเป็นเจ้าของเพจ Facebook ดังกล่าวจริง ซึ่งหลังจากที่มีผู้ติดตามมากขึ้น มีผู้ติดต่อว่าจ้างให้ลงโฆษณาเว็บพนันออนไลน์ ปัจจุบันมีกว่า 10 เว็บไซต์ มีรายได้จากการโพสต์คลิป และแปะโฆษณาทางเข้าเว็บพนันออนไลน์ โพสต์ละประมาณ 300 บาท รวมต่อเดือนมีรายได้ประมาณ 200,000 บาท เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป